โอเคทีนี้ เรามาดูถึงบ่อที่เราเลี้ยง ปลา ไซส์แบบเมื่อกี้นะครับเรามาเลี้ยงในบ่อ เพื่อจะ up size ให้เขาโตเป็นปลานิไซอันนี้คือปลาที่โตไซปีที่แล้วนะครับก็ วันนี้ขึ้นมาเป็นสตาร์ทนิไซตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะขึ้นมาวัดไซส์กันดูแล้วก็ดูคุณภาพของ เบนิ แล้วก็ สีสันเขาโดยรวมว่าเป็นแบบไหนแล้วก็รูปร่าง body ที่ พัฒนาขึ้น
อันนี้เราเลี้ยงในบ่อผ้าใบด้วยซ้ำทำไมมันถึงโตได้ขนาดนี้คะ
บ่อผ้าใบเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาคือเรื่องของระบบบำบัด ของเสียซึ่งหมายถึงว่าเราลักษณะการเลี้ยงบ่อผ้าใบเราเนี่ยเป็นการเลี้ยงสไตล์ที่ใช้ ไบโอบำบัดในทำนองเดียวกับที่ญี่ปุ่นใช้ นะครับเราสามารถทำบ่อผ้าใบให้กลายเป็นบ่อดินญี่ปุ่นได้ นะครับโดยการเสริมสร้างเรื่องสารอาหารแล้วก็การบำบัด น้ำเสีย ทำให้ปลามีระบบการย่อยสลายของแล้วก็มีการ ดูดซับอาหารได้ดี ครับตัวนี้โคฮากุ
สวยมาก
นะครับเป็นจัมโบ้โทไซของ รุ่นโอคาตะที่ได้มาเมื่อตอนไปเลือกตอนธันวานะครับวันที่เก้าธันวา นะครับ ปัจจุบันก็คือณวันนี้ก็คือเลี้ยงมาประมาณ สิบสองเดือนปลาตัวนี้มาถึงเมืองไทย วันที่ยี่สิบเอ็ดมกรานะครับกักโรคหนึ่งเดือนได้รับเข้าฟาร์มวันที่ ยี่สิบสาม กุมภา ครับตอนนี้เรามาตอนที่เข้ามาเนี่ยไซส์ประมาณยี่สิบห้าเซน ครับเดี๋ยววันนี้เรามาวัดไซส์กันดู ได้ประมาณหกสิบเอ็ดเซนนะครับ หกสิบเอ็ดเซนอันนี้ก็ ถือว่าเป็นปลาที่ใช่ที่ body ดีแล้วก็ สวยนะครับ
โตเร็วมาก หลังยกด้วย
หลังยกด้วยใช่ต่อจากนี้หลังก็จะยิ่งยกมากขึ้นแล้วก็ body ก็จะมีความอ้วนมากขึ้นนะครับ bloodline เนี่ยถึงจะเป็นโอกาตะนะครับแต่ว่าด้วยยุคปัจจุบันเนี่ย bloodline ที่ใช้มักจะเป็นของสกายไดชิหรือว่าเป็นของอิซ่าเป็นหลักนะครับ เรากินลินนะครับที่เป็น body ที่หนาล่ำขึ้นมาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวสักครู่นะเราจะค่อยๆยกปลาให้เป็นแนวนอนนะครับต้องไม่ให้ปลาเนี่ย เปิด
อันนี้เป็นวิธียกปลาขึ้นมานะคะ
นะครับ แล้วก็น้ำออกนิดนึงนะครับเพราะว่าเราอีกอันหนึ่งครับ เริ่มนี่ครับวางลงไปครับแล้วก็ ค่อยๆ เอาน้ำเข้าครับแล้วก็ให้ปลาเนี่ยเริ่มชิน ครับแล้วก็ปล่อยออก
ว้าว กลมมาก
โอ้ body ล่ำสวยมากหลังยก ครับ อันนี้โอ้เข้าสูตรเลยใหญ่ล่ำหนาสวย
น่ารัก
เป็นโคอากิกินลินที่ ได้ไซส์ โตมากนะครับ กินลินปกติจะโตช้ากว่าอยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ย หัวใหญ่ไหล่กว้างก็หางหนานี่ตามสูตรเลยครับ นะครับแล้วสีเบนี้นี่เข้มมากคม
อืม
นะครับ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ สวยมาก หุ่นดีมาก
หุ่นดีมาก
เป็นหุ่นที่เราชอบใช่ไหม
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราเอาตัวเล็กมาวัดไซส์เทียบกันให้ดูนะครับ
ตัวเล็กที่เป็นกินลินเหมือนกัน
ใช่
หรือว่าจากไซส์เล็กแบบนั้น แล้วโตขึ้นมาได้ขนาดเนี้ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะคะ
ใช่ อันนี้เราเลี้ยงมาประมาณสิบเอ็ดเดือน เราเริ่มเลี้ยงตั้งแต่กุมภา นะครับประมาณสิบ สิบเอ็ดเดือนแต่ว่าปลาเนี่ยประมาณกุมภาที่เราได้มาเนี่ยประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับโดยประมาณ ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้า
ค่ะ
ปลาที่เราเอามาเทียบตอนนี้ก็จะเป็นไซส์ประมาณยี่สิบเซน ครับ
อืม
ก็จากยี่สิบเซนเดี๋ยวเราจะมาวัดดูว่ากินดินตัวเนี้ย ทำคุณภาพได้ขนาดไหนนะครับล็อตนี้เป็นปลาของโอกาตะนะครับเราได้
ค่ะ
คัดปลาที่มีคุณภาพจากโอกาตะมานะครับแล้วก็มาเลี้ยงดูแล ช่วงระยะจากโฮไซมาเป็นนิไซสตาร์ทอันนี้คือสตาร์ทนิไซ
ค่ะ
ครับ โอเคเดี๋ยววัดไซส์กันดูครับ
เดี๋ยวเราจะมาวัดไซส์กันนะคะ ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับตัวนี้ห้าสิบห้าเซนใช่ไหม
ห้าสิบห้า
อ่าห้าสิบหกนะครับประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบหกเซนนะครับห้าสิบหกเซนนะครับ อ่าตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่มีโครงสร้าง หนา
หนามาก
นะครับ แล้วหลังยก body ล่ำ นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของกินลินนะครับสีขาวก็เป็นขาวผ่องมาก
อืม
ครับ
น่ารักมากๆ ถ้าไปลงบ่อก็คือเด่น กลมน่ารัก ต้องเป็นตัวโปรดของหลายๆคนแน่นอน
ใช่ ตัวนี้นี่ต้องเรียกว่า
น้องทาลิปสติกด้วย
สวยกินลินหนาสวยมากครับ เรามีกินลินหลายตัว เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะมีกินลินหลายตัวที่ คุณภาพสูงสูง body ดีๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ดู นะครับ